สวัสดีเช้าของวันเสาร์นะคะ วันนี้จอยจะพามาช้อปปิ้งด้วยกันวันนี้โชคดีนะคะ พอดีสามีจะต้องมาทำธุระแถบนี้นะคะ ก็เลยมีโอกาสได้แวะมาร้าน Goodwill ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลือกเสื้อผ้ากันเลยค่ะ จอยเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเลือกเสื้อเป็นเสื้อ blazer jacket นะคะ โชคดีเจอตัวแรกนะคะ เป็นผ้าลีนินนะคะ ให้พลิกดูด้านในเห็นไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ้าลีนินเป็นแบรนด์ J. Crew นะคะ แนะนำนะให้รีบหาผ้าลีนินมาขายกันนะคะ วันนี้จอยแวะมาเนี่ยเสื้อผ้าค่อนข้างน้อยนะคะ ไม่เต็มราวเท่าไหร่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันว่าเราจะได้สินค้าเยอะไหม ต่อมาตัวนี้เป็นแบรนด์ Mango นะคะ สีโทนนี้เป็นโทนสีแดงเหมาะที่จะขายช่วงหน้าปลายปีนะคะ ตัวนี้นะ สีโทนนี้สวยมาก แต่ว่าแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ขายไม่ได้นะคะ ไม่ต้องหยิบมาต่อให้เป็นของใหม่ก็ไม่ต้องหยิบมานะคะ ต่อมาอันนี้เป็นแบรนด์ J. Crew นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นลายดอกไม้เหมาะที่จะใส่ช่วงหน้าสปริงที่จะมาถึงนะคะ ตัวป้ายเนี่ยเป็นป้ายรุ่นเก่าด้วยนะคะ ก็เป็นสไตล์แบบรุ่นเก่า แต่ว่าจอยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ได้เอามานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์เสื้อแจ็คเก็ตเดนิมโชคดีว่าร้านนี้ขายราคาเดียวเท่านั้นคือ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ แต่ว่าด้วยแบรนด์เนี่ยยังถือว่าขายไม่ได้ราคานะคะ จอยก็ยังไม่เลือกเอามานะคะ อุ๊ย เจอแบรนด์ Talbots นะคะ ตัวเล็กไปนะ ดูซิว่าจะเจออะไรอีก ส่วนมากถ้าเป็นแบบโทนสีเรียบๆอย่างเงี้ย จอยไม่ค่อยเอานะ ถ้าไม่ใช่แบรนด์ที่จอยรู้จัก แบรนด์นี้แนะนำนะ ใครเจอให้รีบหยิบ แต่ดูดีๆนะ มีตำหนิเห็นไหม มีรูนะคะ ส่วนมากจะเป็นผ้าวูต้องดูดีๆ เจออีกตัวหนึ่ง แบรนด์ดีเหมือนกัน Kate Spade เห็นไหม เขาจะชอบมี เอ่อ สัญลักษณ์รูปโบนะคะ อันนี้ก็สีค่อนข้างเก่าผ่านการใช้งานมาเยอะนะคะ แบบนี้ก็เลี่ยงที่จะไม่เอามานะ แบรนด์ที่จอยชอบขายนะคะ ก็คือ Talbots นั่นเองนะคะ อาร์ เอส วี พี นะคะ ก็ถือว่าเป็นลายที่ดีเลยนะคะ ตัวนี้นะ ไซส์ใหญ่ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกระโปรงทั้งหมดนะคะ ก็จะค่อนข้างเลือกยากนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยเห็นแบรนด์ก็ต้องพยายามเปิดดูด้านในนะคะ เผื่อจะเจอแบรนด์ที่ดีนะคะ ก็พยายามค่อยๆเลือกดูไปเรื่อยๆ
ได้มาหนึ่งถุงนะคะ ในเวลาครึ่งชั่วโมง
ของเสร็จแล้วตอนนี้จอยก็กำลังเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ อุ๊ย วันนี้ยังฟ้าสว่าง วันนี้อากาศดีนะคะ มีแดด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้แม่ค้าซื้ออะไรมาบ้างนะคะ ได้มาหนึ่งถุงนะคะ แวะเดินแค่ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ พอดีสามีแวะไปแถบนั้นนะคะ จอยก็เลยบอกว่าขอไปช้อปปิ้งได้ไหม เขาก็ให้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในคลิปเนี่ยจอยจะไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายทำนานนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ คือต้องรีบเลือกนั่นเอง โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง ตัวนี้คือ Sartori ถ้าจอยอ่านไม่ผิดอ่ะ ให้ดูป้าย ป้ายเป็นแบบนี้นะ ถ้าใครตามจอยเนี่ย จะรู้ว่าจอยไม่เคยหยิบแบรนด์นี้เลย ไม่เคยเลย คือเห็นบ่อยมาก แต่ไม่เคยหยิบนะคะ ตัวนี้ที่หยิบมาเพราะว่าเป็นของใหม่นะ แล้วมีกระดุมให้ด้วยนะคะ ราคาเขาขายอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เหรียญนะคะ จอยว่าจอยน่าจะขายได้ประมาณสัก สามสิบ เหรียญหรือ สามสิบห้า เหรียญนะคะ เป็นกางเกงลาย leopard แบบนี้นะคะ ได้มา หก เหรียญสี่สิบเก้า นะ ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้คือแบรนด์ Talbots นะคะ เป็นแบรนด์ที่จอยชอบซื้อเอามาขายเนาะ จอยชอบลายลายเพสลีย์นะคะ จริงๆอ่ะ ถ้าเป็นโทนสีน้ำตาลดำอย่างเงี้ย จะขายได้ช่วงหน้า fall นะคะ ถ้าไปเจอลายเพสลีย์เป็นพาสเทลสีสดๆ อะไรเงี้ย ก็จะขายได้ช่วงสปริงกับซัมเมอร์นะ จอยชอบทรงนะคะ ทรงแบบลูกเล่นสวยดี เป็นชุดสำหรับใส่ทำงานเนาะ อันนี้ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ชุดเดรสจอยก็จะตั้งขายประมาณสัก สามสิบ เหรียญ คือจอยอะลองนะ ถ้าเราตั้งขายประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เนี่ย ใช้เวลาในการขายนาน แต่ถ้าตั้งราคานะคะ อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ อะ ลูกค้าจะชอบต่อเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เหรียญ แต่ว่าจะขายได้เร็วมากกว่านะคะ ช่วงนี้จอยก็เลยปรับราคาเนาะ ตั้งราคาขายอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เหรียญนั่นเอง ต่อมาคือ Express the Portofino นะคะ เลือกซื้อมาเพราะว่าเป็นลายจุดนะคะ เสื้อผ้าลายจุดคือจะขายได้เรื่อยๆเลย แล้วก็เป็นไซส์ M ด้วย ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ก็น่าจะตั้งขายประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เหรียญ ต่อมา ตัวนี้คิดอยู่ไม่ได้อาจจะเอาไว้ใส่เองอันนะคะ อันนี้คือ And Other Stories ค่ะ อ่า อันนี้แบรนด์นี้ก็ดีเหมือนกันนะ คิดอยู่ว่าจะเอาแบบเอาไว้ใส่เองนะคะ เอาไว้ใส่กับกางเกงเอวสูงเนาะ เป็นลายดอกเสื้อแขนยาวนะคะ อันนี้สามารถซื้อได้ในออนไลน์หรือก็ไม่ใน Nordstrom Rack ก็มีขายเนาะ ก็ตัวนี้ได้มา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ถ้าตั้งขายนะ จอยว่าราคานะ ไม่เกิน สามสิบ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะคะ ได้มา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ต่อมา ต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือ ซูซัน ซูซันเน่ บีโท นะคะ ป้ายเป็นแบบนี้ ซื้อมาเพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่แล้วเป็นทรงสไตล์ที่จอยอยากจะขายปีนี้เนาะก็จะเป็นแบบ แขนบอลลูนนะคะ ที่จอยอยากขายแล้วด้วย สไตล์เสื้อเนี่ยเป็นสไตล์โบโฮนะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ซื้อมาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายได้ประมาณยี่สิบเหรียญนะคะ ต่อมา ต่อมา อันนี้เป็นกางเกงแบบ เออเป็นกางเกงออกกำลังกายนะคะ อันนี้คือ T by Talbot นะคะ ก็อยู่ในเครือของ Talbot นี่แหละ แต่ว่าลายเนี้ยทำแยกออกมาจะเป็นเสื้อผ้าแบบพวกออกกำลังกายอะค่ะ เนาะ ด้านในเนี่ยจะเป็นกางเกง คืออันนี้จอยเจอหลายตัวเลย เจอแบบแต่เป็นของมือสองไง เป็นของมือสองเลี่ยงที่จะไม่เอานะคะ เพราะว่าราคาที่ขายเนี่ยก็ไม่ได้แพงเนาะ ราคาตามป้ายเนี่ย หกสิบเก้าเหรียญห้าสิบเซนต์ ราคาตามป้ายคือหยิบมาเพราะว่าตัวนี้เป็นของใหม่ จอยซื้อมาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ราคาขายอะจอยว่าน่าจะขายอยู่ประมาณสามสิบเหรียญนะคะ เพราะว่าเป็นของใหม่ คือถ้าของมือสองอะน่าจะอยู่ประมาณสักยี่สิบ แต่จอยเลี่ยงที่จะไม่เอาเนาะ คือเจอหลายตัวนะ แล้วก็โชคดีเจออีกตัวหนึ่งนะคะ ของใหม่พร้อมป้ายราคาเหมือนกันนะคะ ก็คือแบรนด์ T Talbot นะคะ ก็เป็นแบบออกกำลังกายเนาะ อย่างที่บอกได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายประมาณสามสิบ โอเค ต่อมาวันนี้นะ จอยพยายามหากางเกงมากเลย ไม่รู้อะไรดลใจ อยากขายกางเกงนะคะ อันดับแรกเนี่ยที่จอยไปเลือกคือกางเกง คือเจอหลายตัวนะ แต่พอเรามาเช็คดูแล้วอ่ะ คือมันเป็นของมือสองเนาะ เพราะเป็นของมือสองเนี่ยค่อนข้างจะมีตำหนินะคะ ก็เลยไม่ได้เอามานะ อันนี้คือแบรนด์ J. Crew นะคะ สินค้าที่จะขายดีช่วง Spring Summer ปีนี้คือผ้า Eyelet นะ ผ้า Eyelet ก็คือจะเป็นประมาณนี้คือผ้าลูกไม้อะค่ะ เนาะ ผ้าลูกไม้และอันนี้เป็นผ้าลูกไม้แบบเนื้อหนานะคะ ตอนจอยเจอจอยก็ส่องเนาะ เพราะว่าลูกไม้พอใส่ไปนานๆมันย่อม มัน มันย่อมแบบเนาะ มันจะมีขุยๆหน่อย ไม่แน่ใจจะมองเห็นไหม เห็นไหม จะมีรอยขุยๆที่ใช้งานนะคะ แต่จอยมีเครื่อง มีเครื่องแบบตัดขุยเนาะ ก็จะทำความสะอาดด้วยเครื่อง เครื่องก่อนนะคะ ก็พยายามแบบทำให้มันดูเหมือนใหม่ให้ได้มากที่สุดอะค่ะ นะ กางเกงได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้านะคะ ถ้าเป็นผ้า eyelet แบบนี้จอยว่าไม่แน่เนี่ยอาจจะได้ถึงสี่สิบเหรียญเลยนะ ตัวนี้ อ่ะ จบไป ได้กางเกงมาไม่พอนะคะ ช่วงซัมเมอร์เนี่ยจะขายผ้าลินินดี ก็เลยพยายามหาอะไรที่เป็นผ้าลินินนะคะ เจอแบรนด์ J. Crew แล้วจอยก็พลิกดูด้านใน เพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ย จอยว่าผ้าลินินแน่ๆ มีสองอย่างผ้าลินินกับผ้าคัตตอนนะคะ เพราะว่าจะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย จอยลองเช็คดูด้านใน ด้านในคือบอกว่าเป็นผ้าลินินนะคะ เห็นไหม นี่ เป็นผ้าลินิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เป็นโทนสีเขียว อ่า จอยก็เลยเลือกหยิบมานะคะ ได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ น่าจะขายได้อยู่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ประมาณนี้ แต่ว่าจอยเคยขายเสื้อผ้าลินินไป แต่นั้นเป็นลายริ้วเนาะ ถ้าจำไม่ผิดขายไป สี่สิบสอง เหรียญหรือ สี่สิบห้า เหรียญนะคะ เดี๋ยวยังไงตัวนี้จอยก็ลองเช็คดูก่อนว่าจะขายได้เท่าไหร่ แต่จอยว่าน่าจะอยู่ราวๆนี้แหละประมาณสัก สี่สิบ เหรียญ ต่อมา ต่อมาคือ Eddie Bauer อันนี้เลือกมาเพราะว่าเป็นของใหม่ ถึงแม้ว่าจะเป็นไซส์เล็ก ไซส์ S ก็ไม่เป็นไรนะคะ คืออันนี้เป็นผ้าลูกฟูกนะคะ คือ corduroy นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ คือสีชมพูเหมาะเลย เหมาะที่จะใส่ช่วงหน้าสปริงนั่นเอง ก็เลยเลือกซื้อมา แล้วชอบตรงกระเป๋า กระเป๋าเนี่ยจะแบบเนาะมีเย็บเป็นกากบาทด้วย ได้มา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ตัวนี้ราคาไม่น่าจะเกินจาก สามสิบ อาจจะอยู่ สามสิบถึงสามสิบห้า เพราะว่าเป็นของใหม่ มาต่อมาผ้าลีนินอีกแล้วนะคะ ป้ายอันนี้จอจะให้ดู อันนี้คือป้ายรุ่นเก่าเนาะ เป็นป้ายแบบเก่า อันนี้คือ เจ จิว ค่ะ เห็นไหม อันนี้เป็นป้ายรุ่นเก่านะคะ จะเห็นได้ว่าจะมีเขียนบอกว่าเป็นผ้าลีนิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ยังไงก็ไปพยายามหาผ้าลีนินเอามาขายกันนะคะ ด้วยโทนสีเนี่ยจะออกเป็นแบบสีแสดๆ สีส้มๆแสดๆนะคะ ผ้าลีนินน่ะใช้ไปนานๆเนี่ยเนื้อผ้าจะซีดลง เพราะว่าผ่านการซักนะคะ เหมือนกันสีอันเนี้ยก็จะซีดลงนะคะ จอยก็จะบอกลูกค้าแหละว่าเนาะ เออผ่านการใช้งานมามันก็ต้องมีซีดนะคะ แต่ว่ารุ่นเนี้ยที่จอยเลือกซื้อมาเพราะว่ามันไม่ได้ซีดจนดูเก่าจนเกินไป และจอยชอบปลายด้านล่าง ปลายด้านล่างก็จะมีความเป็น eyelet ด้วยนะคะ ได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้า นะ จอยว่าถ้าขายเอาเร็วก็ไม่เกิน สามสิบ นะ ไม่เกิน สามสิบ เหรียญ ต่อมา ต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือ Moth Clothes นั่นเอง เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคา จอยได้มา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ จอยว่าน่าจะขายได้ไม่เกิน สามสิบ เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อมีกระดุมข้างหน้าแล้วก็มีผูกที่เอวอย่างนี้ด้วย ไม่เกิน สามสิบ นะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้คือ Mango เอ็ม เอ็น จี Mango นะคะ ก็คือบริษัทเดียวกันกับของ Zara นั่นเองนะ เมืองไทยเรารู้จักดีอยู่แล้ว ปกติเนี่ยจอยก็ไม่ค่อยได้หยิบ ระหว่าง Mango กับ Zara เนี่ยจอยว่าคนชอบที่จะซื้อ Zara มากกว่านะคะ แต่ว่าจอยไปเจอตัวเนี้ยแล้วเห็นแบบสภาพดีก็เลยเลือกซื้อมา แล้วเป็นแบบว่าจะเรียกว่าไง เป็นเสื้อคล้ายๆเป็นเสื้อแจ็คเก็ต จอยเรียกว่าแจ็คเก็ตดีกว่าเนาะ เป็นแจ็คเก็ตแล้วแบบยาว ใส่มาก็คืออยู่กลางกลางน่องนะ อยู่ประมาณกลางน่องได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ตัวนี้ขายเท่าไหร่จอว่าน่าจะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า น่าจะประมาณนี้นะคะ ต่อมาเป็นนี้ Talbots เป็นแบรนด์ที่แบบว่า จอยชอบซื้อ ชอบซื้อนะคะ และทรงเรียบๆอย่างเงี้ยสำหรับใส่ไปทำงานเนาะได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าบอกแล้วขายประมาณสามสิบนะคะตัวนี้ก็ Mod Clothes เหมือนกันเป็นของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะคือตอนแรกจอยเห็นแบบเจ้าหน้าที่เขาส่องจอยก็เลยถามเขาว่าราคาเท่าไหร่ถ้าแบบเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าน่ะเอาแต่ถ้าแบบสิบสี่เหรียญเก้าสิบเก้าคิดว่าเป็นชุด formal อะไรอย่างเงี้ยจอยจะไม่เอานะคะที่จอยต้องถามอะเพราะว่าเป็นชุด formal ไหมเพราะว่ามันยาวมันยาวเป็นชุดแม็กซี่นะคะเพราะว่าบางคนเจ้าหน้าที่บางคนเขาก็จะคิดเป็นแบบชุด formal เนาะเขาบอกว่าเขาคิดเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าจอยก็เลยเอามานะคะเป็นชุดเดรสนะคะซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าตั้งราคาอยู่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนะคะต่อมาตัวนี้ บอกหลายๆครั้งนะลายจุดขายได้ใครเจอเสื้อผ้าลายจุดสภาพดีหาเอามานะคะอันนี้คือ Ann Taylor ค่ะที่เลือกมาเพราะว่าไซส์ใหญ่แล้วเป็นลายจุดลายจุดเขาเล่นสองสีด้วยเล่นสองสีคือสีขาวกับสีดำสลับกันนี่เป็นชุดเหมือนชุด wrap dress นะคะเนาะเป็นแบบนี้แล้วแบบขาวกับดำสลับกันแล้วด้านหลังเนี่ยเป็นสีดำล้วนนะคะเวลาจอยส่องตัวนี้ใช่ปะจอยจะส่องกระดุมก่อนเลยว่ากระดุมเนี่ยอยู่ครบไหมว่ากระดุมไม่หลุดกระดุมอยู่ครบเพราะว่ากระดุมบางรุ่นเนี่ยเย็บยากเย็บยากนะคือมันไม่มันเขาต้องใช้ด้ายแบบหนาหรือบางทีแบบต้องเย็บให้มันขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยอะไรที่แบบค่อนข้างเย็บยากเราจะไม่ไม่เอาเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก่งเย็บผ้าแต่ว่าถ้าเย็บให้พอได้อะไรเงี้ยพอได้นะคะแล้วที่สำคัญให้ดูซิปด้วยพอมีซิปเนี่ยเราลูดลงมาให้สุดดูว่าช่วงปลายอะค่ะแตกขาดไหมถ้าไม่แตกขาดก็โอเคเนาะอันนี้ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้าเราจะตั้งขายอยู่ประมาณสามสิบนะคะต่อมาเป็นตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายแล้วนะตัวสุดท้ายแล้วอันนี้คือ Scotch and Soda นะคะอันนี้ได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้านะราคาขายอะจอยว่าน่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบน่าจะประมาณสักสี่สิบหรืออาจจะแพงมากกว่านี้นะคะเพราะว่าแบรนด์นี้ถือว่าเป็นแบรนด์ดีเลยแต่ว่าลวดลายผ้าอย่างเงี้ยเหมาะที่จะขายช่วงหน้า Fall Season มากกว่าเนาะให้ดูโทนสีโทนเป็นแบบนี้แล้วกางเกงเป็นทรงขายาวอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ดีใจที่ได้เจอแบรนด์นี้เพราะว่าน้อยครั้งมากที่เราจะเจอถ้าใครเจออย่าลืมเลือกหยิบมาขายนะอ่ะจบจบแล้วคลิปนี้ก็จะสั้นนะคะคลิปนี้สั้นมากเพราะว่าแม่ค้าก็ได้ของมาไม่เยอะนะแต่ว่ามี plan ว่าจะไปช้อปปิ้งอีกนะเพราะว่าพอพอเราได้ไปร้านนี้เนาะแล้วพอได้ของเนี่ยเดี๋ยวยังไงน่าจะอีกวันสองวันนะคะเดี๋ยวเราจะไปยังไงก็ติดตามรอดูรอชมแล้วกันใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จอยด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
Bye
ยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครั บ Bye
บ๊ายบาย
Bye.